โรงแรมที่บุรีอะไรโอ้ เราไม่ได้
หาแนวกิน ตอนเช้า
แม่
ติ่มซำที่มีโจ๊กตอนเช้านะ
มาไดเวอร์ที่นั่น
เจ๊ป้อมนะคะ ร้านเจ๊ป้อมติ่มซำ
เดียว มีตั้งแต่คนไดเวอร์
ถ้ารู้จัก
เองไม่ดี
แหล่งมากินตอนเช้าเราก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ เขามี เป็นติ่มซำทุกชนิดหยิบเอาเองนะคะ แล้วก็มี พร้อมสำเร็จรูปเรียบร้อย แล้วก็มี พวก เลือดหมู
มีไดเวอร์
จะเป็น กระดูกอ่อนหรือว่าจะเป็นพวกล้ง นะคะ คล้ายๆล้งแซบอะไรประมาณนั้นนะหรือเล้งแซบ แล้วก็มี เกาเหลาปลานะคะ จางลอย แต่วันนี้เราไม่อยากกินหนัก เรากินเป็นโจ๊กธรรมดานะคะ ไม่ใส่ไข่ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอกินกับ คอฟฟี่เท่านั้นนะคะ กินอันนี้ก็คือกาแฟโบราณ กาแฟธรรมดาของเราที่แบบเขาชงมาก็ใส่ นมตามะลินะคะ ก็จะมีน้ำชาร้อนแบบนี้ให้ด้วย นี่ก็น้ำเราบริการตัวเองน้ำดื่มนะคะ
แกไม่อยู่แล้วก็ไป
ทดสอบกันว่าเราชอบปรุงหรือไม่ชอบปรุง ถ้าปรุงเราก็ใส่น้ำส้มสายชูใส่ พริกไทยไปนิดนึงนะ ยังชีวิตอิสระอยู่เกาะพะงันเป็นแบบนี้นะ คนอยู่เกาะพะงันใครบอกว่าไม่มีตังค์พวกมันอ้อล้อนะ อยู่เกาะพะงันแล้วยังยืมตังค์เพื่อนใช้นี่ก็อ้อล้อเกินไปนะ เพราะว่าลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา งานอาชีพทุกอาชีพนั้นตั้งแต่งานทำความสะอาดก่อสร้าง ไปจนถึงเจ้านายนะ แล้วก็พวกปาร์ตี้กับไม่ปาร์ตี้ก็มีสองแบบนะคะ คือกลุ่มปาร์ตี้สาย dark สาย drunk นะ แล้วก็มีกลุ่มไม่ปาร์ตี้โยคะ clean เนี่ยไม่รู้อยู่กันได้ยังไงที่เกาะพะงันเนี่ย
โรงแรมไม่มี
แต่มันก็ผสมผสานกันมาตอนนี้ความเติบโตของเกาะพะงันก็เจริญไปจน เป็น เขาเรียกว่า มันเป็นแบบก้าวกระโดดอะ ตั้งแต่เล็กไปจน แน่นไปหมดแล้วนะคะ จากที่เป็นป่าๆหรือว่าบนยอดเขาตอนนี้เขาก็ตัดเนื้อที่ขึ้นมา เขียนแบบทำก่อสร้างกันเข้าไป คนก่อสร้างทำงานเยอะมากเลยนะคะทุกนี้ แล้วก็ การขนส่ง ส่งพวกวัสดุก่อสร้างพวกรถปูนพวกอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะเลย พวกเหล็กใหญ่ๆนะก็มาจากบนฝั่งนะคะ บรรทุกด้วยเรือราชาเฟอร์รี่เท่านั้นนะ การขนส่งค่าขนส่งก็แพงขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็เติมนี้นิดหน่อยนะ แล้วก็นั่งเล่าสู่กันฟังว่าการเป็นอยู่ของเกาะพะงันเนี่ย มันกำลังหรูหรามากเลยนะคะ มันก็เท่ากับว่าเป็น เมืองแห่งการ ทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นการเชื่อมทุกอาชีพเชื่อมต่อกันนะ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆก็คือบ้านเช่านะ บ้านเช่าที่จะตีตลาดกับกลุ่ม backpacker
ของน้องเอ
กลุ่ม backpacker ยังยืนยันที่จะจองตั๋วมาจาก Agoda หรือว่า Booking.com อะไรพวกนี้มา แล้วก็ Hostel นะคะ ก็จะมีกลุ่มเปิดเพจอีกกลุ่มหนึ่งนะ
มันเช่าไว้แล้วก็ทีนี้พอมันกลับบ้านใช่ไหมมันกลับอยู่6
เฉพาะกลุ่ม
เดือน
เปิดเพจนี่ก็เยอะเลยนะคะ
เดือนหนึ่งมันกลับบ้าน มันคอยเช่าอีกนะ
อย่าหลงเชื่อไปจ่ายเงินก่อนนะคะทุกคน
แล้วก็แบ่ง ค่าเช่าคนละครึ่งกับ เจ้าของบ้านนี่
แต่ต้องจองเข้ามาถึงจะได้ในราคาถูก
ไม่ให้เจ้าบ้านมัน ก็แบ่งค่าเช่าคนละครึ่งกัน
ถ้าอยากจะมา
เขาเลยเขาก็ได้ของต่อเลยใช่ไหม
เกาะพะงันแบบเที่ยวแค่ปาร์ตี้3 คืน 5 คืนก็เป็นโฮสเทล
อีกหลังนึงอ่ะ
มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มี เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างมีสระว่ายน้ำอยู่ในนั้นนะคะ แต่ถ้าจะอยู่อิสระก็บังกะโลนะคะ บังกะโลที่พักสำหรับ1 คน 2 คนนะ สบายมาก มีมอเตอร์ไซค์1 คันขี่ได้ไปตลอด ขับไปให้ทั่วเกาะพะงันเลยนะ
บ้าน
ค่อยๆเที่ยว
บ้านมันอยู่มา
ถ้าเราเที่ยวแบบ
ไหนก็ไปถึงในตรงนี้
ที่เรา อยากจะอยู่แบบกับธรรมชาติเนี่ย ทุกหาดสวยมากนะคะ ที่เกาะพะงันนี่ ไม่มีที่ไหนไม่สวย สวยคนละแตกต่างกันเนาะ
เลยมั้งไม่ใช่น้ำมันยันบ้าน มัน
จริงๆแล้วสังขารเราตอนนี้มันก็ใกล้60แล้วเนาะ มันเริ่มจะเดินไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อน แล้วเวลาเราอยู่บ้านเราก็ เหนื่อยมากก็นอนนะคะ พอลูกค้าเข้าเช็คอินเราก็ เตรียมห้องให้พร้อมนะคะ ดูแลเรื่องแมลงแมงมดให้เขาด้วยนะคะ ต้องพร้อมทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าพอห้องว่างสัก7วันแล้วไม่เข้าไปดู พอเช็คอินเข้าไปมีทั้งมดทั้งแมลงนี้ไม่ได้นะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าการฆ่าตัวตายโดยไม่รู้ตัวจากลูกค้าที่เขาจะไปคอมเมนต์เราอยู่ในโลกโซเชียลเนาะ ถ้าจะมาเที่ยวเกาะพะงันอย่ามาแค่2-3วันนะคะ เพราะว่าการเดินทางมันลำบากมาก คือลำบากตอนที่นั่งเรือมา แต่มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ฝรั่งชอบมากนะคะ ทุกคน ลากกระเป๋าเข้ามา โดยที่ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้เป็น backpacker ลากกระเป๋ามาเหมือนแบบพวกผู้ดีอ่ะ แบบมากันแบบกระเป๋าใบใหญ่ๆ เต็มลำเรือมาเลยนะคะ แล้วก็ลากกระเป๋าขึ้นเนินขึ้นเขาไปเช็คอินอย่างเงี้ย เขาจะชอบตรงที่ว่า มันยังอยู่กับธรรมชาติมากอยู่นะคะ ยิ่งบ้านไหนไม่มีกลิ่นอาหารนี่เขาจะหลับสบาย เป็นอะไรที่ขออยู่ต่อ ขออยู่ต่อเนาะ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากตัวเองนะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยนะคะ นอกจากช่วงนี้เนาะ อย่างวันเนี้ยเริ่มต้นนายกคนที่30เอาข่าวใหม่เข้ามาหน่อยเนาะ แล้วก็คุณลุงทักษิณกลับมาติดคุกนะคะ ก็ดูว่าการที่เขาใช้ทุกคนที่ทำการทุจริต เป็นนักโทษการเมืองที่ทุจริตต่อบ้านต่อเมืองเนี่ย ยังไงก็ติดคุกนะคะ ต่อให้รวยขนาดไหน ไปเที่ยวรอบโลกมาไปอยู่เที่ยวไหนมาก็ยังต้องกลับบ้านตัวเองนะคะ เพราะลูกเต้าจะตัดสินใจแทนต่อไปนี้นะ เจเนเรชันมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เหมือนเรามานั่งกินข้าวอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องให้ลูกหลานมานั่งคอยปฏิบัติเรา เพราะเรายังไม่ถึงจะติดเตียงสักทีเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างอิสระให้ตัวเราเอง สร้างพลังให้สดใส บางทีมันหม่นหมองนะคะ ทุกคนจะมีอารมณ์หนึ่ง อารมณ์วัยทองมันจะหงุดหงิด มี อารมณ์ที่จะต้องไปวีดบึ้มหวาดวีดใส่กับคนรอบข้างเราก็ไม่ต้องทำนะ ถ้าเราไม่อยากพึ่งยาเราก็ต้อง ควบคุมความดันให้อยู่กับตัวเราให้ได้นะ เช้ามาเราก็ ยืดเส้นยืดสาย หาของกิน ในตลาดธรรมดาธรรมดา บางทีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะ ไม่รู้นะคะว่า ที่เรา เปิดช่องมานานเท่าไหร่นะคะ เป็นของอ่าวไทยนะคะ อยู่ในอ่าวไทย เกาะพะงัน Common Bungalow อยู่ที่เกาะพะงันนะคะ รับจองออนไลน์ booking.com หรือ Agoda นะคะ มันจะลิงก์มาที่ booking.com อยู่แล้วนะคะ ก็มาดูราคาค่าห้องแล้วก็จองดูนะคะ จองคืนเดียวไม่รู้ ราคาเท่าไหร่ลองจอง7คืนดู แล้วก็มาถัวมาแยกอาหารออกว่าคืนหนึ่งตกคืนเท่าไหร่นะ อันนี้ประมาณนี้ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงในเกาะพะงันนะคะ
ตอบไม่เก่งนะตอบปุ๊บเลยตอบ ต่อเนื่องเลย